สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง FINO One กันทุกคนนะฮะก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วก็กดแชร์ด้วยนะฮะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะฮะเรามาเล่นแมป ฮะ เมื่อกี้เต้หายไปไหนอะอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง เต้อยู่ในเซิร์ฟเมื่อกี้เอาเต้หายไปไหนอะ เออช่างมันเถอะนะฮะไม่ต้องมีเต้เราก็ถ่ายได้นะฮะ เปิดคลิปยังไม่เสร็จนะใครที่ไม่ชอบคลิปนี้นะฮะ คุณก็ไม่ต้องดูหรือไม่ต้องกด dislike นะไม่ชอบก็ไม่ต้องกด ดูแล้วไม่ชอบไม่ต้องกด dislike นะหรือจะกดก็ได้ตามใจคุณนะฮะ แต่ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะฮะไม่ชอบการพูดไม่ชอบการอะไรแบบนี้นะฮะ ไม่ต้องดู <laughs> ไม่ต้องดู โอเค ถ้าทุกคนเข้ามารับชมคลิปนี้และชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะแล้วเราก็มาอยู่กับเต้นะฮะเต้ TVCH นะฮะซึ่งปกผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคถึงเวลาที่ผมจะมาสอนเล่นแมปนี้กันแล้วนะฮะแมปนี้เป็นแมปของลุงพีนะเป็นแมปของคนไทยคนติดตาม1 ล้านคนนะฮะก็จะบอกอะไรให้นะครับน้องๆแมปนี้เล่นง่ายๆเลยฮะเริ่มมาเราจะมีเงินอยู่นะฮะให้เราเดินมาหามดคันไฟนี่ถามว่าผมรู้ได้ไงว่าเป็นมดอะไรลุงพีบอกโอเค เนี่ยเดินมาแบบนี้แล้วก็กดค้าง นะกด buy แบบนี้แล้วมันจะมีที่ขุดให้ซื้อนะอย่างแรกให้เรากดตรงนี้เลยกดคลิกที่แม่งแล้วก็กด yes จากนั้นอย่างที่สองคุณต้องวิ่งไปนี่ วิ่งไปขุดแร่ นะ แต่ซึ่ง ผมเพิ่งมาเล่นเมื่อ2 วันที่แล้ว เวลผมยังมีนิดเดียวแล้วคนนั้น ว้าว โอ้โหมีแต่คนขุดแร่เต็มเลย แหลกเกิน นั่นแร่นั่นยังว่างอยู่นะขุดแร่เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูว่าขุดแร่จะได้อะไรนะฮะ อือฮึ เดี๋ยวดูกัน ขุดแร่ใช่ไหม ขุดแร่จะได้เต้กับพิมพ์เต้ CVC นี่นะฮะอย่างแรกที่เราจะได้ก็คือถ่านแต่อันนี้เป็นเหล็กนะฮะนี่คือเหล็กนะฮะต่อไปก็จะเป็นถ่านนะฮะคือมันจะสุ่มได้นะฮะแล้วถามว่าตัวละครเนี่ยได้สุ่มได้ยังไงนะฮะ ก็ต้องอย่างแรกคือคุณต้องขุดได้เพชรใช่ไหมแล้วก็กดที่หน้าจอแล้วมันจะมีให้ yes กับ no ให้คุณกด yes นะฮะแล้วตัวคุณก็จะเปลี่ยนร่างกลายเป็นตัวละครที่คุณสุ่มได้นะ อย่างเช่นเกมนี้ก็มีไก่มี อะไรวะมีอีธานวินเทอร์มี แซนมีคาร่ามี อดัมใน Record of Ragnarok นะแล้วก็มี อะไรอีกวะ ประมาณแล้วก็มีออไม้อีกออไม้โอเคแล้วก็ มีอีกไหมมีอีกหนึ่งตัวโคนันที่เพิ่งเห็นไปเมื่อกี้นะฮะโคนันเพิ่งเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะเฮ้ยเตะสุ่มเลยสุ่มเลยสุ่มเลยเตะสุ่มเลย ฟีโน่ ไม่ค่อยลงคลิปเลยนี่ แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอไปตอบโอเต้ได้เป็นออไม่โต แน่ฮะ โอ้โหโคตรเท่เลยนะผมได้ไปแล้วแหละ ฮะ เต้กด skill แบบหล่อเท่มันมี skill R ที่กดไม่ได้นะตอนเนี้ย ซึ่งมันเป็น skill ที่หล่อเท่มากที่จริงผมได้แซนนั่นแหละผมก็เลยถ่ายรูป cap ไว้แต่ผมอยากได้อดัมไงผมก็เลย สุ่มเอาหาก็เลยไม่ได้นะก็เลยได้ไก่เมนมานะฮะ โอเคซึ่งประมาณ ช่างมันเถอะนะแล้ว อย่างต่อไปคือคุณได้แร่มาใช่ไหมคุณก็สามารถเอาแร่มาขายได้นะฮะกดขายตรงนี้เลยนะฮะแต่ผมไม่มีแร่นะฮะเพราะฉะนั้น แหลกเกิน มาแย่งเต้ขุดดีกว่า ซึ่งไก่มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือกด skill R แล้วขุดเร็วมาก เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้โหมีแต่คนแย่งโอ้โห อะไรนักหนา ซึ่งตอนแรกเราจะมี quest นี่นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมี quest เวล1ถึงเวล5นะฮะแล้วก็มี quest แจ้นะฮะ ฆ่าไก่100ตัวแล้วจะได้เป็นแบบนี้นะฮะซึ่งผมก็สุ่มเอานะไม่ได้เอาไม่ได้หามา นี่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูเลยขุดแบบนี้ใช่ไหม2วิตีครั้งหนึ่งโอเคเปิดร่างไฟปุ๊บตี1วิตี1ครั้งนะโคตรเร็ว ซึ่งไก่นี่หาง่ายมาก ง่ายๆพอกับอีธานวินเทอร์เลยนะอีธานวินเทอร์เป็นใครน่าจะมาจาก Resident Evil มั้ง น่าจะภาค7หรือเปล่า หรือว่ามาจากเรื่องอื่น ไม่แน่ใจอ่ะ นี่นะฮะถ่านนะฮะนี่คือถ่านนะฮะอย่าเห็นว่าเป็นนะฮะมันไม่ดีนะนี่เป็นถ่านไม่ใช่ดำๆนะ พูดเล่นนะฮะ ก็แมปของคนไทยเรามาสนับสนุนหน่อยนะฮะ ก็แมปนี้เป็นแมปที่ดีนะแต่ ก็ดีนะดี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 มากเลยโคตรดีอะ นี่นะฮะ คือมันจะมี เรียกว่ายังไงการฟาร์มเวลคือถ้าเราเวลต่ำกว่า10ใช่ไหมเราจะขุดแร่เราจะขุดหินที่เลเวล10ไม่ได้นะ อยากให้ลุงพีนะฮะ ช่วยทำตอนที่ขุดแร่ขุดหาแร่และได้เวลจังเพราะว่าผมเป็นสายขุดแร่ไงผมไม่ได้ อะไรแบบนั้นนะ ผมไม่ได้เป็นสายแบบ ผมไม่ได้เป็นสายแบบฟาร์มเวลนะเพราะว่าเกมนี้ฟาร์มยากมากเลยฮะนี่คือผมใช้ แกสเตอร์บัตผมใช้แซนใช่ไหมตีไก่อะแค่ไก่เวล1นะ ผมยังเอามันไม่ลงเลยอะ จริง ของจริง กด skill ทุก skill กว่ามันจะตายนะทุกคน เจ๋งสัตว์เลย เจ๋งมาก ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีมากเลย มันสนับสนุนกันได้นะฮะ อู้ได้เพชร อู้ฟีโนเจอเพชรแล้วอย่าฟีโนเจอเพชรแล้วฟีโนเจอเพชรแล้วอย่า โอเค ถึงเวลาสุ่มเลยนะ สุ่มต่อหน้ากล้องเลยฮะ โคนั้น ตึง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  ตึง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 เดี๋ยวผมบอกเต้กัน เต้ เตะ แบบเตะ ตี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  ตีตีตี ตีตีตี skill นี้ก็เป็น skill ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวสามารถ stun สามารถทำให้คนที่อยู่ในวงดำเลือดลดลงได้นะฮะ skill E นะฮะ เตะบอลโอ้โหตีแรงเกินนี่ stun ด้วยนะฮะ ติด stun นะฮะอ้าว stun แล้วยังเดินได้โอ้โอ้ Jesus มาดูกันนะฮะว่า skill Q จะมีอะไร ยิงเข็มปะยิงเข็ม แล้วก็ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว นี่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 เอา ยิงไม่ค่อยจะโดนเลยโอ้ อะไร อะไรหยุดตาม หนอนเวน มา ลองดูสิยิงเข็มยาสลบแล้วก็ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ก็เจ๋งอยู่นะ เตะ มึนเลยมึนแล้วก็ยิงต่อมึนแล้วก็ยิงต่อบอกเลยโคนั้นก็ดีนะ แป๊บหนึ่งเพื่อนผมทักมา โอเค ผมก็คุยกับเพื่อนออก อ๋อ อะไรนักหนานี่ขายปุ๊บโอเค แล้วมันก็มีระบบอีกระบบหนึ่งนะฮะระบบ request นะฮะก็เอาเพชรนะฮะเดินขึ้นมานี่พอคุณได้เพชรใช่ไหม อย่าเพิ่งสุ่มนะถ้าคุณจะ request ไปถามลุงพีใน Discord นะ คุณก็เดินมานี่เลยนะฮะ ขึ้นต่อฟึบ ขึ้นมาคุยกับตัวด้านบนนี่เลยนะฮะตัว request นะ ห้องสำหรับ ห้องส่งพลังนะอยากให้มีพลังอะไรก็สามารถเข้ามาโดยใช้ฮะแป๊บหนึ่ง ruby หรือเปล่าหรืออะไรเพชรหรือ ruby แดงๆวะน่าจะเพชรหรือไม่ก็ ruby แดงๆห้องส่งพลัง Hello สิกเดียว โอ้ คุณสามารถ request พลังอะไรก็ได้เดี๋ยวแป๊บคุณสามารถ request พลังอะไรก็ได้ไม่มีอันนึงใช้ diamond อันนึงใช้ 5,000 บาท นะ สามารถ request ได้นะ ใครอยากให้มีพลังอะไรก็สามารถมา request ได้นะฮะอย่างเช่นผมจะแป๊บหนึ่ง พลัง boyfriend <laughs> เดี๋ยวผมไป request ดูก่อนนะแป๊บหนึ่ง แป๊บ ผมคิดตัวละครแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมนั่งคิด ผมคิดว่าผมคิดอะไรไม่ออกผมคิดว่าพลังที่ผมอยากให้ ลุงพีทำใช่ไหมผม ก็ไม่รู้ว่าผมก็ไม่แน่ใจผมก็เลยถามคนในกลุ่มนะฮะว่าอยากให้ request อะไรนะฮะอยากให้ มีตัวละครอะไรขึ้นมานะอันนี้อะไร blah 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 แสนอะไรไม่รู้ reset พลังนู่นนี่นั่นปะ โอเคมาดูกันว่า ผมจะคิดพลังอะไรเป็นอย่างแรกนะฮะ พลังอะไรเดียพลัง อู้รู้แหละมา พิมพ์ก่อนเลย พลังอะไรดีวะ โอเคผมคิดได้ละโอเคเอาเป็นโจทาโร่แล้วกัน นั่งคิดเกือบชั่วโมงโอ้ ก็แค่โจทาโร่ทำไมเราคิดไม่ได้นะ ไป request โจทาโร่กัน go go เพื่อนไม่ตอบเลยอะ เฮ้ย โจทาโร่พลังโจทาโร่ <laughs> request พลัง ถึงเวลาละ yes ใส่ไปเลยโจทาโร่รถแถวนี้เสียงดังจัง แป๊บหนึ่งนะ เรียบร้อยนะโจทาโร่โอเคส่งไปเลย ฮะ เรียบร้อยเงินผมหายไปเรียบร้อย โอเคหลังจากนั้นก็รอพลังโจทาโร่ไปนะฮะ รอไปสักวันสองวันเดี๋ยวก็ได้แล้วมั้งเพราะว่าผมเป็นคนแรกที่ request ในเซิร์ฟนี้น่าจะนะ โอเค เกมนี้ก็เป็นแนวฟาร์มเวลฟาร์มเพชรหาตัวละครอะไรแบบนี้นะเกมแบบนี้มีเยอะแต่ นี่เป็นของคนไทยยูทูบเบอร์1 ล้าน sub map นี้ไม่ได้ทำจริงจังนะ map นี้สร้างมาเพื่อทดสอบว่าลุงพีเขียนสคริปต์เก่งแค่ไหน หรือ map เนี้ยแหละคือฝึกให้ลุงพีเขียนสคริปต์เป็นใช่โอเค คลิปนี้ไอ้ map เนี้ยไม่ใช่ map แบบ เวอร์วังอลังการอะไรแบบนั้นนะ map เนี้ย ลุงพี ไว้หัดไอ้นั่น หัดเขียนสคริปต์ โอเค ก็อย่าลืมมาเล่นก็ได้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เกมแมพนี้ไว้ด้านล่างนี่ขุดแร่อีกสักอันก่อน โอ้ก็อยากให้ทุกคนรู้นะว่าผมดูลุงพีมาตั้งแต่ออก ชวนคุยโอ้ช่างมันเถอะแต่ผม request พลังไปแล้วเพราะฉะนั้นรอดีกว่า